ไป ไปครับ อ้าว บอกให้เกิดมาสูงๆบอกให้กินนม ไอ้เหี้ยนี่ก็สูงเหลือเกินเซ็นเซอร์ หู
เกิดมาตัวเตี้ยไม่หน่อย สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ
ผู้ร่วมเดินทางครับ
ไอจอนมาแล้วเหรอ
ย้ายบ้านไปแล้ว
ใช่ครับย้ายบ้านครับ สวยงามมาก
โอ้ย ไอ้ชาย สวัสดีครับ ถือโทรศัพท์มาอย่างนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจครับ
ทำไมครับ
ผมเอง
สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโฮ อยากโดนช้อนแกงใช่ไหม
อ๋อเชียบ
ฉาบ
3 2 1สวัสดีครับผม Petch Napat นะครับวันนี้เราก็จะไปที่ที่ไหน
โอ้ย
ที่อะไรเนี่ย ที่อะไรเนี่ย
อ้าว
ช่องกู
ช่อง
แตกเลย
ไปไหน
วันนี้จะไป
กาญจนบุรีปะ
เฮ้ยการนะจ๊ะเฮ้ย
เฮ้ย
กาญจนะ
เช้าไงมัน
ไม่เมื่อกี้เล่นมุกใช่ไหม
แล้วถือกล้องมาเลย
เอาเมื่อกี้มุกใช่ไหม
ตอนนี้ก็อยู่กับโค้ชอยู่กับจอนนะครับ
สวัสดีผมสิ
แล้วก็เช็คใดครับ
นั่นแหละ
คืออะไรวะเช็คใด
ชัยเด็กอ๋อ
ไง
ไปไกลเลย
เครื่อง V16 เอง โค้ช ไปไหน เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่ไม่เคยฟัง
ชื่อเพลงว่าอะไร
ไอ อะไรนะ
ชื่อเพลงว่าอะไร
โค้ชไปไหน
อ๋อ ขอสัก
ไม่ใช่เหรอ ไปครับ คันนี้ ขายครับ จิ้งจกร้องอ่ะ
แหวน
มาครับ กลับมาพังงาดวันแรกนะครับ หลังจากที่ เจ็บข้อเท้าไป1 อาทิตย์
เยโด คมกริบ
แล้วครับ มันกลับมาแล้วครับ เอาเดี๋ยว kickflip ดีกว่า kickflip
Kickflip first try เฮ้ย ที่แผ่นโอ้โหเรียบร้อยแล้วเรียกประกันเลยเรียกประกันเลย
kickflip first try ประกันเลยตามประกันเลย kickflip ให้ลงนะ เออใส่ kickflip ใส่
เย็ดแค่
kickflip ใส่ kickflip ใส่ kickflip ไม่โอ้โห เหมือนบ้านธรรมดาแหละ
โอ้ยเย็ดแค่ โค้ดมือหนึ่งกะล่ามมือหนึ่งครับ นี่ พี่ซุป กับพี่เคน ไปไหนพี่
ไปอเมริกา ไปเมืองกา ไปเมืองกา
แฟชั่นพันล้านนะของพี่
Road trip.
สุพรีม
Oh, nice. Did you drop in on this thing?
นะครับ ตอนนี้เรากำลังไปที่กาญจนบุรีไปเล่นโบว์กันนะครับ
วันนี้ไปถึงนี่เล่นท่าอะไร
นี่เลย เดินลงโบว์แล้วก็เดินขึ้นมา
ท่ายากซะด้วย
โชว์พื้นที่
น้องมี
เย้
น้องมีครับ
ยูทูบเบอร์คนนี้
ยูทูบเบอร์พัดน้ำ
ด้านมาดิเน
7สนับสนุนขายต่อ20,000
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเงียบอึ๊บอึ๊บ
เอาล่ะ
เนี่ยครับ วันนี้ผมจะมาเฉิดฉายให้น้องๆโนหนึ่งให้ดู ตัดนะตัด
เอาพูดดิพูดดิที่ไหนนะ
ตัดซะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ประเทศกาญจนบุรีแล้วนะครับผม
กาญจนาภิเษกว่า
นี่ก็คือสนามสเก็ตเรานะครับ ทุย ไม่ใช่ครับ นี่ โบครับโบ โอ้ย อภิมหาโคตรโอ วอร์มแป๊บ วัก
ใหญ่ครับ
ไอสาวเหรอ
ฮะ
<laughs> โบเหรอ
โบ
วิธีแก๊งเตอร์ลงโบอะ แก๊งเตอร์เขาลงโบอะ อ้าวไปซะแล้ว อันนี้เป็นการล้มที่ถูกวิธีนะครับ
ไปทางไหนต่อ
จังหวะนี้ กี่คะแนนอย่างนี้กี่คะแนน
อย่างนี้ผมให้เท่าไหร่ดี สักแบบ 9.9
โอ้ยอย่าใต้โต๊ะ
ล่วงพื้นเลย
9.9 อ่ะเช็คใดจะมางานโบครับวันนี้
ต่ำละ
ยืดเส้นไปหนึ่งทีครับ แก๊งเตอร์ลงบ่อ
อันนั้น
คือมานี่คือมานี่
สวิตช์ฟอนไซด์สอง สวิตช์ฮิวกันบ่อยได้สวิตช์ฟันบัต
กูถ่ายมามีอยู่3 4 5เฮียเหมือนจะพยายาม memory ไว้ เฮ้ย
เอานี่ไง นี่ไงตั้งใจไง
ตาตาเลยอ่ะทำได้ไงวะ
อย่าไปยอมดิ นั่น100 เยอะเลย นี่ก็ห้องนอนนะครับผมวันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แอร์บ้านนี้แม่ง อเมริกาเนี่ยเย็นหนาวที่ไหน